สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมมีแอปหาเงินเข้า wallet ตัวใหม่นะครับ จะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า CoinTube นะครับ เป็นแอปแนวดูวิดีโอนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ แล้วก็มีช่องทางการถอนเงินเป็น True Money Wallet ด้วยนะครับ นี่ผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะสำหรับการถอนเงินเป็น True Money เนี่ยขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 700 บาทนะ ก็ถ้าใครนะครับที่สนใจเนาะสามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สำหรับแอปนี้เนี่ยวิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปมานะครับ หน้าตาของตัวแอปก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะ โดยหมวดหมู่นะครับก็จะมี 3 หมวดหมู่ตามนี้นะครับ หมวดหมู่แรกนะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เลื่อนดูก็ได้ หรือว่าจะกดเข้าไปดูก็ได้นะครับซึ่งการดูวิดีโอเนี่ยเราก็จะได้รับเงินด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราดูวิดีโอเนี่ย เหรียญตรงนี้นะครับมันจะโหลดเนาะถ้าเกิดว่ามันโหลดครบ1รอบเนี่ยมันจะกลายเป็นกล่อง ของขวัญแบบนี้เราก็สามารถกดรับได้แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยเราก็ได้รับเหรียญแล้วนะนี่เห็นไหมสามารถเลื่อนดูวิดีโอได้นะครับ โดยวิดีโอก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่นะไม่ว่าจะเป็นดนตรีเกม ภาพยนตร์นะครับ สามารถเลือกดูเอาที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเมนูที่2เนาะจะเป็นเมนูการหาเงินนะครับ เมนูนี้นะครับเราสามารถหาเงินได้อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ นี่กดเข้ามาเช็คอินก่อนเลยนะ โดยการเช็คอินเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรนะครับกับเงินนะครับ เพชรตรงนี้จะมีประโยชน์ในการเอาไปถอนเงินนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมมาเช็คอินกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบัตรขูดนะนี่เราลองกดเข้ามาดูก็จะเป็น บัตรขูดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาลองเล่นกันดูได้นะสำหรับ บัตรขูดอันนี้เนาะก็ได้รับเหรียญด้วยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นลุ้นโชคลุ้นโชคตัวนี้ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับสำหรับวงล้อก็สามารถหมุนได้10 ครั้งต่อวันนะครับ แอปนี้ค่อนข้างดีเลยนะโฆษณาไม่ค่อยแทรกขึ้นมาเยอะเท่าไหร่ นะครับ อาจจะมีแทรกขึ้นมาบ้างเนาะแต่ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ต่อมาด้านล่างเนาะก็จะเป็นสะสมโชคและรับเงินสดนะครับ นี่เราลองกดเข้ามาดูกัน สำหรับตรงนี้นะครับ ก็สามารถหมุนได้3ครั้งนะนี่อย่างที่เขาระบุไว้ด้านบนตรงนี้เนาะ ว่าสามารถหมุนได้3ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนไปจนแต้มมันมาถึงตรงเนี้ยเนี่ย2ช่องเนี้ยเราก็สามารถไปถอนเงินได้นะครับโอเค นี่เวลาหมุนเนาะ energy ข้างล่างเนี่ยมันก็จะดีดขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเริ่มต้นแล้วเนี่ยเขาจะให้เราหมุนที่ 3 ครั้งนะครับ นี่ประมาณนี้ผมก็ได้ energy มาที่ 40 นะครับ โดยถ้าผมอยากจะหมุนเพิ่มเนี่ยผมก็จะต้องไปเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเชิญเพื่อน 1 คนก็จะได้รับสิทธิ์การหมุนเพิ่มนะ ถ้าเกิดว่าผมเชิญเพื่อนแล้วผมไปหมุนถึงตรงนี้ได้เนี่ย ก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ว่ามันถอนเงินได้ยังไงนะครับ ก็คือเมนูการถอนเงินเนี่ยมันจะมีด้านล่างนี่เห็นปะ25 กับ 50 เนี่ยเห็นไหม เราก็แค่หมุนวงล้อให้มันมาถึงนะครับ ถ้าเกิด Energy มันมาถึง 95 ตรงนี้ เราก็สั่งถอน 25 บาทได้ ถึง 100 ตรงนี้ก็สามารถที่จะสั่งถอน 250 บาทได้นะครับสำหรับใครที่จะเล่นตรงนี้ก็จะต้องเป็นสายเชิญเพื่อนเนาะ โดยต่อไปนะครับจะมีการดูวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเกมลูกเต๋าเกมลูกเต๋าตัวนี้สามารถมาเล่นกันได้นะ ถ้ามันไปตกช่องเหรียญนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญนะฮะ แล้วก็มีเป็น slot machine ตรงนี้ด้วยนะครับ หมุนได้วันละ 10 รอบนะครับ การหมุนสล็อตก็ได้รับเงินเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะสำหรับด้านล่างก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดตรงนี้เลย จะเป็นการกรอกรหัสเชิญเนาะ ถ้าใครอยากได้รับ 4,000 เหรียญฟรีๆก็เอารหัสเชิญที่ผมทิ้งไว้ให้ไปกรอกได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะกรอกของคนอื่นของใครก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวผมลองกดดูการเชิญเพื่อนสักหน่อยละกันนะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ให้เราคัดลอกลิงก์ไปเชิญเนาะ ซึ่งแอปนี้ไม่มีรางวัลเพิ่มเติมนะครับสำหรับการเชิญเพื่อน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแอป CoinTube แอปนี้นะ ใครที่สนใจก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็รบกวนกดไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปอัปเดตใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ